สวัสดีนักเรียนทุกคน เจอกันอีกแล้วนะคะ ในวิชาหน้าที่พลเมือง วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องที่หนึ่ง ความเหมือนและความแตกต่างระหว่างบุคคล ให้นักเรียนหยิบหนังสือหน้าที่พลเมือง เปิดหน้าที่ 42 นะคะ เปิดหรือยังคะนักเรียน เปิดแล้ว พร้อมเลยนะคะ เราจะเริ่มเรียนเลยค่ะ เราจะสามารถอยู่ร่วมกับผู้ที่แตกต่างกับเราได้อย่างไรนะคะ ชุมชนของเรานี้จะประกอบไปด้วยบุคคลหลากหลาย ซึ่งอาจมีบางสิ่งที่เหมือนกัน หรือแตกต่างจากเรา เช่นอะไรบ้าง เรามาดูกันนะคะ มีเพศ อาจจะมีเพศหญิง เพศชาย อายุที่แตกต่างกัน บางคนอายุน้อยเป็นเด็ก บางคนอายุปานกลาง หรือบางคนอายุชรานะคะ หรือว่าคนแก่นั่นเอง ซึ่งจะมีอายุต่างกัน รูปร่าง บางคนรูปร่างสูง ผอม บางคนรูปร่างอ้วน หรือว่าบางคนเตี้ยนะคะ อันนี้ซึ่งจะมีรูปร่างที่แตกต่างกันออกไป สถานะที่แตกต่างกัน บางคนก็ฐานะพอใช้ปานกลาง หรือว่าร่ำรวย สิ่งเหล่านี้เราจะเห็นถึงความแตกต่างกันนะคะ ซึ่งความแตกต่างนี้เราจะมาอยู่ร่วมกันได้อย่างไรนะคะ มีแนวทางการปฏิบัติตามความเชื่อที่แตกต่างกัน บางคนมีความเชื่อเกี่ยวกับศาสนาพุทธ นับถือศาสนาพุทธ บางคนนับถือศาสนาอิสลาม ซึ่งเป็นความเชื่อของศาสนาอิสลาม หรือบางคนนับถือศาสนาคริสต์ ก็จะมีความเชื่อเกี่ยวกับศาสนาคริสต์เป็นต้นนะคะ ซึ่งจะมีความแตกต่างกัน ความเชื่อของแต่ละศาสนานี้ก็จะแตกต่างกัน แต่ทุกศาสนานี้ก็จะสอนให้คนนั้นเป็นคนดีเช่นเดียวกัน แล้วเรามาดูสิคะว่ามีความเชื่อแตกต่างกัน แล้วมาอยู่รวมกันจะเป็นอย่างไรนะคะ มีความสามารถและความชื่นชอบที่แตกต่างกัน บางคน ชอบกีฬาฟุตบอล นะคะบางคนชื่นชอบว่ายน้ำ นะคะ หรือแบดมินตัน เทควันโดอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะซึ่งจะมีความสามารถ คนเรามีความสามารถแตกต่างกันไม่เหมือนกันอยู่แล้ว นะคะแล้วก็มีความชื่นชอบที่แตกต่างกัน ทำอย่างไรสิ่งเหล่านี้มาอยู่ร่วมกันแล้ว นะคะ จะมีความสุข มีเชื้อชาติถิ่นกำเนิดและการใช้ภาษาที่แตกต่างกันถึงจะมีเชื้อชาตินะคะแตกต่างกันบางคนก็เชื้อชาติไทยบางคนก็เชื้อชาติจีนหรือว่าญี่ปุ่นเกาหลีหรือว่าต่างชาตินะคะซึ่งถิ่นกำเนิดแต่ละ ชาติเนี่ยก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้ว หรือว่าการใช้ภาษาก็มีความแตกต่างกัน แต่บุคคลเหล่านี้มาอยู่รวมกันได้อย่างมีความสุขนะคะ เพราะฉะนั้นเราจึงควรยอมรับความแตกต่างของบุคคล และปฏิบัติ ตนให้เหมาะสมเช่น เราจะไม่แสดงกริยานะคะรังเกียจหรือดูถูกผู้อื่นนะคะ เราอย่าไปรังเกียจเขานะคะถ้าเราแสดงความรังเกียจแล้วเราก็จะอยู่ร่วมกันอย่างไม่มีความสุขเพราะฉะนั้นทุกคนเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นเพศรูปร่างหรือสถานะต่างๆการใช้ภาษา นะคะแตกต่างกันแต่เราก็อย่าไปแสดงความรังเกียจนะคะหรือว่าดูหมิ่นดูถูกผู้อื่นเขา ไม่รังแกหรือทำร้ายกันเราอยู่ด้วยกันอย่างจะมีความสุขได้เราอย่าไปรังแกหรือทำร้ายนะคะเราควรที่จะมีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะคะจะเป็นสิ่งที่ดีมาก ให้ความช่วยเหลือเมื่อเขาต้องการความช่วยเหลือ นะคะ ถ้าเราช่วยกันอันไหนที่เราพอจะช่วยได้เราก็ช่วยเหลือตามความเหมาะสมของเรานะคะ ถ้าเราเนี่ยช่วยเหลือกันเมื่อเรา เดือดร้อนคนอื่นเขาก็จะมาช่วยเราเช่นเดียวกันเราต้องรู้จักมีความเมตตาเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อกันถึงจะเป็นสิ่งที่ดี รู้จักพึ่งพาอาศัยและแบ่งปันซึ่งกันและกันนะคะเรามีอะไรเราก็ต้องพึ่งพากันอาศัยกันช่วยเหลือกันนะคะอันนี้ เป็นสิ่งที่นะคะ เหมือนและความแตกต่างระหว่างบุคคลแต่เราก็สามารถที่จะอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขถ้าเรารู้จักนะคะ มี ช่วยกัน นะคะเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันสังคมเราก็จะเป็นสังคมที่น่าอยู่นะคะไม่มีความแตกต่างกันไม่ว่าจะเป็นเชื้อชาติหรือศาสนาอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะอันนี้ นะคะ ช่วงนี้นะคะเราก็จะเอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวชั่วโมงหน้าเราก็จะมาเรียนนะคะ กันต่อนะคะชั่วโมงนี้ เราจะไม่มีงานนะคะ งั้นคุณครูขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ